วันนี้พลอยจะพาเพื่อนๆไปโอบกอดธรรมชาติเดินลุยป่า เก้า กิโล เพื่อไปกางเปที่ดอยหลวงตากค่ะทุกคน ซึ่งจะอยู่ภายใต้อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหิน ใครพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ท้าความก่อนเลยนะคะ ว่าครั้งนี้อยากมาเที่ยวเองเป็นการส่วนตัวก็เลยชวนพี่เบียร์กับเพื่อนๆอีกสองคนมาลุยกันค่ะ ดอยนี้เนี่ยพลอยจองมาเป็นเวลาสองปีไม่ติดเลยสักปีมาติดปีที่สามซึ่งสมความล่ำลือจริงๆค่ะ พอจัดเปเสร็จนะคะพลอยก็จะมาทานอาหารเช้าซึ่งพลอยพกมาเองนะคะ
เริ่มวิ่งแล้วล่ะ
กินอิ่มแล้วด้วย พร้อมเดินแล้วด้วย
มาได้
พร้อมเดินหรือพร้อมนอน
พร้อมนอน
<laughs> พร้อมนอน
บริเวณจุดนัดพบที่เขานัดเรามานะคะ ก็คือแคมป์บ้านห้างดาบเอแคมป์ที่นี่สะอาดมากๆเลยนะคะ มีห้องน้ำจุดบริการแยกชายหญิง แล้วก็มีห้องที่มีฝักบัวด้วยค่ะ มีขันอาบก็มีนะทุกคน
แต่ถ้าใครมาถึงก่อนนะคะ ก็จะมาแคมป์ก็ได้หรือจะมาเช่าห้องพักเขานอนก็ได้นะทุกคนสะดวกดี
ที่นี่มีรายอาหารบุฟเฟ่ด้วยนะคะ แล้วก็มีค่าบริการเข้าพื้นที่นะคะหนึ่งร้อยบาทด้วยทั้งอาบน้ำได้แล้วก็นอนได้ เมื่อคืนนอนเปรไปสบายมาก วัววัวควาย ตื่นเต้นนะกรุงเทพไม่เคยได้เห็นนะครับ โอ้โห ดูท้องมันดิอุ้ยตัวนี้สวยนี่ตัวเล็กเนี่ย โอ้ย นอน ปลด safety ด้วยตัวของคุณเอง
เอาอะไรไหม
ไม่เอาค่ะเราขึ้นรถกระบะเจ้าหน้าที่มานะคะ จากจุดรวมพลประมาณ สิบ นาที ก็จะมีร้านค้าร้านสุดท้ายค่ะ ให้เราได้ช้อปปิ้งซื้อของซื้อขนมกันขึ้นดอยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะชอบแน่นอนเช็คอินป้ายเสร็จก็เตรียมตัวประทับเวลาที่นาฬิกาของเราได้เลยค่ะ
ไปกันค่ะ ไปกันต่อดูว่าจะถึงกี่โมง ตอนนี้เราอยู่ทางขึ้นตอนเก้าโมงครึ่งไปค่ะ ต้นใหญ่มากเนาะแสดงว่ามันมีน้ำตกนะเนี่ย ถ้าหน้าน้ำอ่ะ คือเราเดินผ่านร่องน้ำ ไม่รีบค่ะเรื่อยๆ ชิวๆ
ยังไงพี่ยังไง
เพราะว่าเราเอาเปมานอน คำไหนนอนนั่น
บรรยากาศของป่าช่วงแรกนะคะ ชอบมากๆเลยอะทุกคนมันเดินริมน้ำตกไปเรื่อยๆนะคะพลอยคิดว่าถ้าพลอยมาถูกฤดูกาลหรือจองได้ในหน้าน้ำเนี่ยน่าจะสวยถูกใจมากๆเลยอะทุกคน ซึ่งดอยหลวงตากนะคะเขานิยมเดินกันก็คือ ตุลาพฤศจิกาค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าน้ำแล้วก็แบบเป็นปลายฝนต้นหนาวหมอกจะฉ่ำๆหน่อย
เฮ้ย ถ้ามาหน้าน้ำน่าจะสวยมีทานน้ำให้เราเดินข้ามด้วย แต่เรามาหน้าแล้งแหละ น้ำแห้งหมดแล้ว
ไม่เป็นไร ได้
ซ้ายหรือขวา
เราต้องดูรอยเท้า ของคนที่เดินก่อนเราเพราะรอยรองเท้าเดินป่ามันดูไม่ยาก
มันจะเป็นดอกๆ กลัวแค่หนามอย่างเดียว ทากไม่ได้กลัวนะ
ถ้าดูแบบแสลงไขนี่ง่ายมาก
เขาอยู่ขอบลม
เรารอดได้แต่ทุกคนจะรอดไม่ได้ <laughs> เพราะว่าสูง
ซ้ายซ้าย
โอ้ยโอ้ยน้ำ
น้ำนะพี่น้ำ
กินฝุ่น
ฝนจะตกแล้วเนี่ย
อืม อ้าว ลุ้นฝนกันต่อไป
พี่ยานอยู่บ่
อะไรนะ
พี่ยานอยู่บ่
ไม่กลัวพี่อ่ะ พี่ระดับซีไหนแล้ว
จะเดิน เดินป่าหน้าหนาวเจอฝน
เออ เดินป่าเดินธันวานะแต่ว่าเจอฝน
เฮ้ยแต่ถ้าเราโดนฝนเราอาจจะมีหมอกนะพี่เอก ก็จะได้มีลุ้นนะ
เดี๋ยวผมเล่นแฮกของเดินป่า
ไปกันต่อ ลุง
เดินเดินตามเข้าไปเลยนะ
ได้ได้ลุงลุงรอพี่พี่เขาก็ได้
สังเกตไอ้เนี่ยลูกศรจะมีลูกศรตามต้นไม้
ได้ครับ
ลูกศรสีเหลืองสีแดง
ได้ครับ
กลุ่มนั้นเช้า
ได้หนูไปก่อนนะ เห็นกลุ่มหน้าแล้ว เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อน ไม่มีลมเลยค่ะทุกคนวันนี้ฝนตกแน่นอน เฮ้ยเดินไปเดินมาเหลืออยู่คนเดียวค่ะ พี่ๆเดินไปข้างหน้ากันหมดแล้ว เรามีลูกศร เดินไปค่ะทุกคนเดินตามลูกศรไปเรื่อยๆขนาดน้ำไปเรื่อยๆเป็นน้ำตกที่ไม่มีแล้ว เพราะว่า แล้งแล้วนะคะธันวา อบอ้าวอยู่นะ นี่ร้อนมาก เดินช้าๆหายใจน้อยๆ ไกลอยู่นะคะวันนี้สิบเอ็ดกิโลเนี่ย เสบียงเต็มเป่าเลย เฮ้ย พอคิดว่า คือถ้าเป็นทางลาดนี่เดินไม่เก่งเลย สู้พี่ๆเขาไม่ได้แน่นอน ถ้าแบบ ทางที่มันเป็นแบบต้องปีนต้องปลายเนี่ย number one เสนอตัวเลยฉันขอไปก่อน แต่อันนี้คือ ทางราบพี่เบียร์เดินไปก่อนเลยค่ะไปจองที่เลยค่ะ ไม่ค่อยเลิฟทางลาบเท่าไหร่ มันอยากจะถึงเนาะ ไม่ชอบทางลาบเลยอ่ะ ขอ เรารอบนี้ไม่ได้แบกหนักเลยนะสิบกิโลเอง แต่ งอแง อ๋อ เหมือนเดินอยู่ในทุ่งดอกไม้ เริ่มอบอ้าวแล้วค่ะทุกคน สิบโมงแล้ว อบอ้าว ร้อนมาก คาดว่าวันนี้ฝนน่าจะตก แน่นอน เฮ้ย ชมนกชมไม้กันไป ดูดูดู มีทุ่งดอกไม้ตลอดทาง เฮ้ยร้อน
กินแล้ว
หนูไม่ได้หิวน้ำหนูหิวขนม
จะเหลือ
ป้อนมันเลยป้อนมันยกให้มัน
นี่น้ำลายยืดขนาดนั้นน่ะ มัน
ถามว่ามันชันไหมมันก็ไม่ชันแบบ
ซึม
เออแต่ซึมแบบซึมยาวแบบ
กินไหม กินไหมนี่ ไหม
ลองสมหน่อย
เบาๆ
น้องเป็นหมาถิ่นของที่นี่นะคะ ชื่อแพนด้า แล้วก็เป็นหมาแม่ลูกอ่อนที่ใจดีด้วยทุกคน น้องมาหาของกินเพื่อปั๊มนมไปให้เด็กๆ ช่วงที่สองของป่า
หน้าผาหน้าผาจริงๆด้วย
จะเป็น ช่วงที่อบอ้าวที่สุดที่พลอยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันอบเหมือนฝนจะตกเลยทุกคนหายใจไม่ค่อยออกเลยอะ
เป็นแปดกิโล ที่ยังไม่ถึงสักที โอ้โหกี้มึงแหงนหน้าดูดิ โอ้ my god โอ้โหทางไม่อยู่นู่น กูจะขึ้นไปยังไงอะ นี่เดินมาตั้งนานแล้วนะ มุดป่าก็แล้ว มุดดงกล้วยก็แล้ว
ก็ไม่ไกลอ่ะเราแค่เหนื่อย
เราแค่เหนื่อยใช่ไหม นี่ผ่านต้นปรงแล้วนะ ฉันจะปรงแล้วนะ เอออยากนอนเปรแล้ว ตอนนี้หิวข้าวแล้ว ยังไม่ถึงเลย เฮ้ย ทำไมเป็นเป็นเวลาเที่ยงของเรามันช่างยาวนานจังวะ เพื่อนอยู่ไหนนะ เฮ้ย เสียงไอ้ด้าปะเนี่ย
หลังจากชมวิวตรงจุดสามแยกนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายลงนะทุกคนไปดงกล้วยค่ะ
ดงกล้วยในตำนาน
เขาว่ากันว่านะคะว่าที่จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดก่อนถึงแคมป์แล้วก็จะมีน้องทากค่ะทุกคน ถ้าทุกคนมาถูกฤดูกาลจะมีน้องทากมาต้อนรับนะคะ ซึ่งเดือนที่พลอยมาคือธันวาคมนะคะ ไม่มีน้องทากจ้า
ถึงสักที ถึงสักทีเถอะเก้ากิโลพอดีเป๊ะเลย
บอกว่า ถ้าผมไม่ร้อนตามผมไม่มาเลยพี่ ตอนแรกตอนแรกเจอกันบอก พี่เดินให้ทันผมแล้วกันตอนก่อนก่อนจุดเริ่มเดินโอเคเดี๋ยวพี่พยายามเดินทันเองแล้วกัน ล่าสุดบอกเฮ้ยมึงลุกดิบอกพี่เปลี่ยนเป้ผมไหม โอ้โหกูก็สิบแปดนะ ไง ปอดแต่งนะมึงอ่ะ พี่เกียรติการเต้นก่อนจะนอนแม่งตรงนี้แหละ
พักหายเหนื่อยแล้วก็ไปกางเปกันค่ะทุกคน
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเดี๋ยวเรากูหมดเดี๋ยวกูกินด้วยลืมมาเศร้าเลย เดินมากูบอกพี่ข้างหน้ามีสาวสาวสวยไปเลยไปเลย สวยจริงไหมเนี่ยมึงหยอกกูไปเจอป้ายแกกูตีมึงนะ
กางเปไม่เป็นไม่เป็นไร เพราะว่า ผู้ชายกางให้
หยอกหยอกหยอกทุกคนจริงๆมันกางง่ายมากนะคะทำตามขั้นตอนที่เขาบอกมาอุปกรณ์ที่เขาให้มามันก็ easy สุดๆเลยค่ะความที่เขาเป็นเชือกแบนนะทุกคนมันทำให้การมัดกับต้นไม้มันง่ายมากขึ้นเยอะยิ่งจับคู่กับ flysheet เปลเนี่ยฟินสุดๆไปเลย
ว้าว open air มาก
การออกมาเที่ยวครั้งนี้นะคะรู้สึกว่าชอบมากๆเพราะว่าได้ออกมากางเปตั้งแต่นอนเปนะทุกคนติดใจมากถ้าป่าไหนมีต้นไม้เนี่ยก็พยายามที่จะเอาเปไปด้วยนะเพราะว่ามันนอนฟินนะทุกคนแผ่นรองนอนมันโอบกอดตัวเราและรู้สึกนะว่ามันอุ่นกว่าการนอนเต็นท์
จุดแคมป์ของที่นี่ที่เขาจำกัดคนเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่ภูเขาหัวโล้น
เพราะฉะนั้นใครที่ไปคนเดียวนะคะต้องฝึกฝีเท้าให้เดินเก่งๆไวๆเลยทุกคนแต่ถ้าใครไปช้าก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีเปแคมเปอร์บอยค่ะแค่เจอต้นไม้ผูกมัดตึงปุ๊บนอนได้เลย
เรามีพะเนง ทัศนวิสัยไม่ปลอดโปร่ง บินโดรนไม่ได้เลย แบกขึ้นมาเพื่อเจอสิ่งนี้ Silent Hill
หลังจากที่ไต่ตองอยู่นานนะคะว่าจะบินดีไหมเพราะว่าเซ็นเซอร์โดรนเราเนี่ยมันดีเหลือเกินก็คือถ้าหมอกบินมาขนาดนี้นะคะเซ็นเซอร์จะจับหรือว่ามีสิ่งกีดขวางมันทำให้ทัศนวิสัยมันดูแย่ทุกคนมันทำให้เราบินยากเอาลงยาก พลอยก็เลยไปกินข้าวรอค่ะกินข้าวรอเล่นรอสองชั่วโมงก็แล้วนะคะหมอกก็ยังไม่หายไป ก็เลยคิดว่าคงจะต้องลงแล้วแหละไม่อย่างนั้นนะเราจะลงสายกันมากไปกว่านี้ และแล้วค่ะทุกคนช่วงเวลาที่เรารอคอยก็ใกล้มาถึงแล้วก็คือตอนเราเดินลงทุกคน ฟ้าเปิดแป๊บนึง ก็เลยได้ไปถ่ายมุมโดรนค่ะ ระหว่างทางเนี่ยจะบอกเลยนะว่าต้นไม้ใหญ่มากบนยอดอ่ะ ต้นสนก็คือใหญ่อุดมสมบูรณ์ฉ่ำมากเลยค่ะ ทางลงก็ฉ่ำเช่นกันนะคะ เป็นคนที่ชอบหมอกแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะกับการที่เราได้ขึ้นยอดดอยหลวงตาก ซึ่งเป็นการจองที่นานมาก จองสามปีกว่าจะได้ พอได้มาถึงแล้วเนี่ยก็คุ้มค่ากับการรอคอยสุดๆไปเลยค่ะ เมื่อฟ้าเปิดฟ้าเป็นใจ ไปค่ะทุกคน เปิดแป๊บหนึ่งไปดูภาพมุมสูงกันค่ะ เป็นไงบ้างคะมุมสูงดอยหลวงตากสมใจไหม ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูจนจบคลิปเลย แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่สนับสนุนของมาให้พลอยเดินป่า เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะพลอยไปเดินป่าที่ไหนอีกมาอัปเดตยังไงบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ